สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมชาวยูทูบครับผมมาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ เมื่อคืนนี้ ทำงานเสร็จครับ ทีนี้ก็มาเก็บงานครับผม เมื่อคืนนี้เราทำให้เสร็จครับเหลือนิดนึง มาพามาดูครับ สระ สิบห้าสามสิบลึกสองเมตรครับ หลังคันสองเมตร ดูครับ ขุด ได้ผม ที่ได้ตั้งเยอะแล้วก็ ทำทางนะครับ ได้ถนนเข้านา สามรายการครับ ได้ทั้งสาได้ทั้งที่แล้วก็ได้ทั้งถนน แล้วก็เหลืออีกประมาณยี่สิบเที่ยวเราไปลงด้านนอก เอาไปขาย ให้ใกล้ๆกันเนี่ยครับ อันนี้เป็นคิวทอยครับคิวละสามสิบห้าบาทครับ คิวทอย คิวหนึ่ง ครับ ในคิวทอยนี้คือได้ทั้ง สามอย่างครับ ได้ทั้งคนครับ แล้วก็ได้ทั้งดันครับ เนี่ยครับ คิวทอยสามสิบห้าบาทเสร็จเรียบร้อยครับนี่ พร้อมเกรดพร้อมอะไรครับพร้อมแต่งให้เรียบร้อยครับ ขุดสระครับงานทอยนี่คืองานเป็นคิวครับ คิวละสามสิบห้าบาท แล้วแต่ใกล้ไกลครับนี่ใกล้ก็สามสิบห้าครับคิวคนครับ ใช้รถสามคันครับรถไถครับรถสิบล้อรถแมคโครครับ ในการทอยดินครับที่เป็นว่าทอยดินครับขุดยังไง ดูฝีมือจานตั้มครับ ผ่านไหมครับ จานตั้ม ของท่อระบายน้ำครับเข้าออก บรรยากาศรอบๆก็จะลอกนา ตัวนี้ลงอีกเพราะงั้นครับ นี่จะตั้งกำลังแต่งครับแต่งขอบให้ตรงกันครับผม แล้วก็จะฝังท่อระบายน้ำตัวนี้ ผมตรงครับให้เป็นเหลี่ยมสวยงามครับผม ขุดหลุมครับ หลุมสูบน้ำครับ ทำเป็น ที่ สูบน้ำครับ ลงครับ เวลาสูบน้ำน้ำจะไหลมาตรงนี้ครับ ทำเป็นบ่อครับ เพราะฉะนั้น ทำเป็นที่ให้ควายลงครับ นี่ครับโควิดเป็นเหตุครับ เลยจะหันมาอยู่บ้านครับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับ เจาะบาดาลปลูกหญ้าทำนาปังครับ ทุกวันนี้คนกลับมาอยู่บ้านเยอะแล้วครับ คนหันมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับเศรษฐกิจพอเพียงครับ ว่าเศรษฐกิจอย่างนี้ครับ ทำอะไรก็ลำบากครับผม อะไรก็แพงครับ ช่วงนี้โควิดระบาด เศรษฐกิจย่ำแย่ครับ มาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับอยู่บ้านครับผม ข้าวไม่ได้ซื้อ ทำนิดๆหน่อยๆครับพอมีเงินเก็บพอไม่ได้ ซื้อเขาเยอะ ก็โอเคครับอยู่บ้านเรา นี่ทำวันครึ่งครับเนี่ย ตัวนี้ทำวันครึ่งครับ จะตั้ม ย่ำริมครับผมเพื่อให้มันแน่นครับ ให้ริมมันแน่น เริ่มย่ำริมครับ เพื่อไม่ให้ดินมันทรุดตัวครับผม นี่ครับเดินย่ำริมครับผม คูณเอาเลยครับเป็นตัวเงินเท่าไหร่ครับผม สิบห้า สิบห้าสามสิบแล้วก็สองครับ แล้วก็สามสิบห้าครับ คูณกันออกมาเลยครับผม ทีแรกว่าเล็กๆครับตอนวัดครับวัดดู ความกว้างความยาว พอขุดแล้วไม่เล็กครับ พื้นที่นี้ประมาณหนึ่งไร่ครับนี่ทั้งถมครับทั้งสระนี่ ถูกใจแน่นอนครับ วันนี้คือว่า ขุดคนครับถ้าขุดขุดอย่างนี้ขุดคิวละยี่สิบห้าบาทครับนี่ ขุดเอาดินขึ้นคันอย่างเดียวครับนี่ ดูครับเอาดินขึ้นคันอย่างเดียว เอาดินขึ้นคันครับ ได้แค่ปลูกต้นไม้ครับดู คันก็สูง อันนี้ก็อาจารย์ตั้มครับขุดครับนี่ อันนี้ยี่สิบสิบห้าครับนี่ ลูกนี้ ตามลงไปฝังท่อครับ มุมนี้สวยงามครับ ทำทางเข้ามาจากถนนเข้ามา ที่เรา โอเคครับ เลี้ยงปลาขาย เศรษฐกิจพอเพียงครับ ทุกวันนี้ทำอะไรอยู่รอดก็ทำไปก่อนครับ วันนี้ลำบากครับ ทำงานก็น้ำมันก็แพงครับ แต่ว่าราคาดินราคาหินไม่ขึ้นครับ เพราะว่าคนจ้างก็ไม่มีเงินครับขึ้นราคาไป วันนี้ก็ทำไปประคองไปครับผม เพราะว่าน้ำมันขึ้นครับค่าหินค่าหินไม่ขึ้น คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมสั้นๆกันแล้วกันครับก็ฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ